รัฐบาลไทยนะคะงวดที่แล้วเราเข้าฟันเจ็ดนะคะสามงวดนั้นคือเข้าส่งตัวตรงสามงวดสองตัวตรงหนึ่งงวดนะคะแล้วก็งวดที่แล้วเราเข้าแค่ฟันเจ็ดนะส่วนงวดนี้หนูลงแนวทางรัฐบาลไทยแล้วชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะสำหรับใครที่ถูกหวยแนะนำให้ทำบุญนะคะเสริมดวงให้ตัวเองนะคะหรือว่าใครอยากจะร่วมบุญมากับหนูแบบนี้ก็ได้อย่างวันนี้หนูไปแจกข้าวกล่องพร้อมกับน้ำดื่มอย่างเงี้ยค่ะก็อนุโมทนาบุญร่วมกันเนาะแนวทางแล้วแนวทางหนูลงครบทุกกลุ่ม ลงครบทุกกลุ่มสมาชิกหนูเห็นกันหมดแล้วสมาชิกหนูเห็นหมดแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าตอนนี้ผมยังไม่เห็นเลยพี่ยังไม่เห็นเลยแปลว่าพี่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มจริงเพราะฉะนั้นหนูจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่ได้อยู่ในกลุ่มจริงหนูแจ้งได้อย่างชัดเจนเลยค่ะบางคนบอกว่าพี่โอนเงินแล้วให้คนนั้นคนนี้พี่ก็โอนไปค่ะนั่นคือมิจฉาชีพไม่เกี่ยวกับหนูไม่ต้องมาตามกับหนูนะคะใครจะเข้ากลุ่มพิมพ์กอไก่หนึ่งห้าเก้าโอนเงินหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทมาที่บัญชีนี้แล้วส่งสลิปการโอนเงินมาในแชทเพจเห็นแนวทางแล้วแปลว่าอยู่กลุ่มจริงใครโอนแล้ว แจ้งสลิปมาในแชทเพจนะ แนะนำเข้ากลุ่มใหม่เลยกลุ่มหนูก็คือพิมพ์กอไก่หนึ่งห้าเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทอยู่ในกลุ่มได้ตลอดชีพแม่จ่ายแค่รอบเดียวจ่ายแค่ครั้งเดียวหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทแม่โอนบัญชีบริษัทนะแม่แม่จ่ายครั้งเดียวเลยหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทแม่อยู่ได้ตลอดลงแนวทางครบหุ้นฮานอยเรารัฐบาลไทยลงครบทุกชุดแล้วลงเร็วมากสองแม่เปลี่ยนไลน์เปลี่ยนโทรศัพท์เปลี่ยนมือถือแม่ทักมาแจ้งน้องแอดมินแอดมินจะดึงเข้าใหม่ นะคะฮานอยเราเข้าทุกวันแต่หนูไม่ได้ลงรีวิวหน้าเพจเพราะว่าหนูขี้เกียจลงฮานอยมันมีสามรอบหนูขี้เกียจลงหนูพูดตรงๆแต่ฮานอยหนูเข้าทุกวันอยู่แล้วหนูจะเน้นที่ลาวกับรัฐบาลไทยคนส่วนใหญ่จะเล่นที่ลาวกับรัฐบาลไทยเนาะลาวเราเข้ามาปีนี้เรายังไม่หลุดลาวพัฒนาเลยสักงวดเดียวนะคะรัฐบาลไทยนะคะงวดที่แล้วเราเข้าฟันเจ็ดนะคะสามงวดนั้นคือเข้าส่งตัวตรงสามงวดสองตัวตรงหนึ่งงวดนะคะแล้วก็งวดที่แล้วเราเข้าแค่ฟันเจ็ดนะส่วนงวดนี้หนูลงแนวทางรัฐบาลไทยแล้วชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะสำหรับใครที่ถูกหวยแนะนำให้ทำบุญนะคะเสริมดวงให้ตัวเองนะคะหรือว่าใครอยากจะร่วมบุญมากับหนูแบบนี้ก็ได้อย่างวันนี้หนูไปแจกข้าวกล่องพร้อมกับน้ำดื่มอย่างเงี้ยค่ะก็อนุโมทนาบุญร่วมกันเนาะให้สมาชิกในกลุ่มทุกคนถูกลาวพัฒนาหนูจะไม่ได้เอาแนวทางออกมาแบ่งปันหน้าไลฟ์สดนะคะเพราะว่าการที่เอาแนวทางออกมาแบ่งปันหน้าไลฟ์สดไม่ปัวไม่ปังเลยนะคะหนูขออนุญาตลงให้เฉพาะในกลุ่มเท่านั้นนะคะ ลาวเมื่อวานได้มา เก้าหมื่นห้าพัน ปังมากดีใจด้วยค่ะพี่ณฐาขอบคุณครับ แม่สามสอนอนกับใครพี่สกิลกับพี่สกิลกับน้องสกายนอนกับพี่เลี้ยงแล้วก็น้องสมายก็นอนกับพี่เลี้ยงเหมือนกันค่ะเด็กๆอยู่กับพี่เลี้ยงเสียดายไม่ได้กับหัวจ้าพี่แม็กไม่เป็นไรพี่แม็กพรุ่งนี้จะพรุ่งนี้เอาใหม่พี่แม็กพรุ่งนี้เอาใหม่ พรุ่งนี้เอาใหม่พรุ่งนี้ช่ำๆ เพจจริงมีเพจเดียวนะคะดูเครื่องหมายด้วยนะเนี่ยมีฉาชีพมาอีกแล้ว ขอบคุณครับเราเมื่อวานได้โอเค หนูลงไลฟ์แล้วนะแม่แม่หนูลงไลฟ์แล้วนะ รัฐบาลไทยลงแล้ว